โอ้ย สวัสดีวันเสาร์นะจ๊ะ ทำงานนะคะวันนี้ ตั้งบ่อยู่อะ ทำงานนะคะวันนี้ เป็นไงเนาะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน สบายดีบ่ค่ะ สาวอิ่งอ้อยก็สบายดี <laughs> แต่ไม่ 100% นะคะ รู้สึกเจ็บคออยู่ โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย หนาว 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 ต้นไม้อยู่ข้างนอกก็พอเดี๋ยวเข้ามาอยู่ สิบ่ละม่อละแม่งนะบ่ <laughs> ต้นไม้แหม ต้นดอกไม้พี่น้อง <coughs> เอาออกไว้ข้างนอกช่วงหน้าร้อนนะ ยังไม่ได้เอาเข้ามาบ้านเลยนะจ๊ะ โอ้ ต้องเดี๋ยวเอาเข้ามาบ้านแล้ว เพราะว่าช่วงแลงมันหนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> หรือต้นไม้ แต่ไม่รู้ตอนไหนนะคะ ให้ว่างก่อน <laughs> ไปพี่น้อง ส่วน <coughs> ห่อข้าวกับอะไรวันนี้ ทอดไข่ ทอดไข่เจียว กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆ ไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายพี่น้อง